สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับท็อป เสลภูมินะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการแพ็คต้นไม้นะครับส่งลูกค้านะครับแพ็คยังไง ให้ปลอดภัยนะครับไม่บอบช้ำ นะครับแล้วก็ ความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ วิธีก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับบางทีเพื่อนๆหลายคนนะฮะอาจจะเคยรับชมนะครับผ่านช่อง YouTube ช่องอื่นมาบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคของเรานะครับวันนี้ผมจะส่งแบบตะกร้าทางไปรษณีย์นะครับจะเลือกซื้อตะกร้าซักผ้านะครับก็ดูขนาดที่พอเหมาะ สำหรับวันนี้เราใช้ใบไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเทียบกับขนาดต้นไม้แล้วได้พอดี สองใบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ ทำการปิด กระถางหน้าดินนะครับไม่ให้ดินออกมาโดยการนำกระดาษทิชชู่นะครับ โปะ รอบกระถางนะครับ แล้วก็พันลำต้นบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำเทปใสนะครับมาปิดด้านบนไปดูวิธีการทำ กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะร้อยนะครับ cable tie นะครับด้านข้างกระถางที่มีรูนะครับเพื่อยึดติดกับด้าน ขอบ เนี่ยนะฮะขอบตะกร้าด้านล่างนะครับอาจจะร้อยเชือกหรือ cable tie ก็ได้นะครับเพื่อยึดฐานด้านล่างให้ติดกับตัวตะกร้านะครับป้องกันการขยับเขยื้อนของ กระถางนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเตรียมนะครับร้อยเชือกไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมา สวมเสื้อให้ ต้นไม้กันนะครับการการบอบช้ำนะครับ เราจะ ประมาณนี้นะครับ ล้อมให้เขา จะได้การพวกแรงลมแรงอะไรแล้วก็การมองจาก ด้านนอกด้วยนะครับเป็นสิ่งล่อตาล่อใจ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ยึดด้านบนยึดด้านล่างนะครับของกระถาง ให้ล็อกเข้ากับตัวตะกร้าผ้าเพื่อกันโยกเยก เราจะล้าง ล้างแผ่นขาวๆข้างในนะครับให้ตึงจะได้ไม่ล่นไปโดนใบต้นไม้นะครับทีนี้เราก็จะล็อก ด้วยเคเบิลไท เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นั่น นี่ยก คว่ำก็ได้ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มหูตะกร้าให้นิดหน่อยนิดนึง เพื่อสะดวกในการขนย้าย เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเดินทาง ทำหูให้ เพื่อความสะดวกสบายของเจ้าหน้าที่ขนส่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ชอบ นะครับก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ